นี่คงราคาไม่ต่ำกว่าแปดหลักแน่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับ ไปดูด้านนั้นไหมฮะ ตามสบายเลยนะครับ คุณก้านครับ นี่อีของผมเองครับ เป็นทั้งพี่เลี้ยงและก็แม่บ้าน ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ขำอะไรล่ะครับ
การแค่แปลกใจนะคะ ว่าอย่างคุณโชนน่ะ มีการเรียกอีเหมือนคนอื่นเขาด้วยเหรอ
คนที่รู้จักผมแบบนี้ทุกคนเขาก็พูดเหมือนกันหมดเลยครับ
น่ารักดีออกค่ะ อี
วิวห้องเนี้ยสวยที่สุดในตึกเลยนะครับ ผมอยากให้คุณก้านได้เห็นตอนกลางคืนมาก
ค่ะ
ไปดูด้านนู้นไหมครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องอ่านหนังสือของผมเองครับ
อืม
เวลาว่างๆก็ชอบมานั่งอ่านคนเดียว สงบมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่างน้ำวนนะครับ แรงดันน้ำสิบระดับ
โห
มีแค่สามตัวในไทยนะครับเนี่ย
ดีจังเลยนะคะ
ส่วนด้านนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวครับ ถ้าคุณก้านเสื้อผ้าเยอะๆเนี่ยก็น่าจะชอบเพราะว่าเก็บได้เยอะมากมีด้านในด้วย
ดีจังเลยค่ะ
วิวนี่ก็ เห็นกรุงเทพครึ่งเมืองเลยนะฮะ โซฟาตัวนี้นี่นำเข้าจากอิตาลีเลยนะครับคุณแม่เป็นคนสั่งทำเอง ส่วนด้านนู้นเนี่ย ทีวีก็ปรับระดับได้นะฮะแล้วก็ ดูได้สามมิติเลย เป็นไงบ้างครับคุณก้าน คอนโดผมพอไหวไหม ตรงกับแบบที่คุณก้านชอบหรือเปล่า
การว่าแบบเนี้ย ใครๆเขาก็ชอบกันทั้งนั้นแหละค่ะ
ก็ไม่แน่นะครับบางทีคุณก้านอาจจะ ไม่ถูกใจสีหรือการตกแต่งอะไรทำนองเนี้ยครับ
ก็จริงนะคะ ก้านเคยไปดูดูมาหลายที่ บางที่ก็ดูดี แต่มาสอบตกเรื่องตกแต่งก็มี แต่อย่างห้องของคุณโชเนี่ย ยังไม่มีตรงไหนที่ก้าน ไม่ชอบเลยล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะที่พามาชม
ยินดีครับ
จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม